เอ่อพูดเป็นภาษาต่างดาวค่ะพัฒนาการนะคะ delay ไปประมาณ หก เดือนเหมือนคอร์สหนึ่งอะค่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือภาษาต่างดาวเริ่มลดลงแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะนี่ก็คือเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์เลยเพราะว่า ก่อนมาเรียนเนี่ยน้องก็จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อพูดเป็นภาษาต่างดาวค่ะแล้วก็ทางเราอ่ะก็เลยไปหาคุณหมอพัฒนาการให้เขาประเมินปรากฏว่าเออน้องพัฒนาการนะคะ delay ไปประมาณหกเดือนเหมือนตอนนั้นน้องประมาณขวบเก้าเดือนแต่พัฒนาการเขาเทียบเท่ากับเด็กขวบสามเดือนก็เลยตัดสินใจมาที่นี่แล้วก็มาปรึกษาแล้วก็มาให้ทางที่เนี่ยค่ะประเมินพัฒนาการแล้วก็เริ่มลงคอร์สเรียนค่ะแล้วก็หลังจากน้องเรียนไปได้อะคอร์สหนึ่งอะค่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือภาษาต่างดาวเริ่มลดลงแล้วก็เริ่มพูดเป็นคำมากขึ้นค่ะแล้วก็ในทุกๆครั้งที่มาเรียนเนี่ยคุณครูเขาก็จะเหมือนให้การบ้านว่าคุณแม่ต้องกลับไปฝึกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไปฝึกตามนั้นเนาะแล้วก็น้องก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เออแนะนำว่าถ้าเกิดว่ากำลังมองหาผู้เชี่ยวชาญที่จะสอนน้องแล้วก็เน้นเรื่องของด้านการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ก็คือเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเท่าที่เราหามาเนาะก็คือส่วนมากอ่ะจะไม่ได้เรียนแบบตัวต่อตัวซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวแล้วหลังจากเรียนจบเนี่ยเขาก็จะมีการบอกเราละเอ่อทุกๆสัปดาห์ว่าน้องเรียนอะไรไปเรียนอะไรไปบ้างแล้วก็ควรที่จะกลับไปฝึกเพิ่มด้านไหนค่ะ